ความตื่นเต้นมีจริง
เป็น S Pen แบบเวอร์ชันกดตรงนี้ได้ ไปลอนดอนก่อนนะคะ
ร้านยังไม่เปิดน่ะจะหากาแฟกินซะหน่อยไม่เป็นไร คือวันนี้ค่ะ เราตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะมางานเปิดตัวของ Galaxy Note 9 เปิดตัววันนี้วันแรกจะได้จับโทรศัพท์ครั้งแรก ร้านนี้น่าจะมีกาแฟดีด้วย
โอเค เสร็จยัง นี่นั่งแบบเล่นไอจีรอเล่นแบบโอ๊ย
ดูเดินไปก่อนเลยไปตุ้มเตี้ยม
เดี๋ยวไปก่อนจริงนะ
ไปเลย
ไปก่อนจริงนะ
พี่ไปตามทันอยู่แล้ว
ถ้าอย่าให้รอนะ
ขายาวกว่า
นึกว่าวิ่งลงแล้วเปล่าอยู่ที่เดิม หลบที่หลบ ยังไม่ไป
วันนี้ตื่นเต้นมากเร็วค่ะใส่ส้นสูงอีก คือเราจะได้เป็นคนกลุ่มแรกในการเห็นอ่านค่ะอ่านค่ะอ่านค่ะ
Galaxy Note 9แฮ่
มาเปิดตัวรายการนิดนึงให้แบบเป็นทางการค่ะ Galaxy Note 9 มาเมืองไทยค่ะ แล้วเราเป็นคนกลุ่มแรกนะคะ ที่จะได้จับโทรศัพท์จริงๆค่ะ เขาเพิ่งเปิดตัวไปที่นิวยอร์กนะคะ แล้วมันเจ๋งมากเพราะว่าฟีเจอร์ของเขานะคะ การถ่ายรูปอะไรเยอะแยะอ่ะอีพลอยไปไหนอะพลอย ความตื่นเต้นมีจริง โอ้ยสวยมากค่ะ อยาก
รายการทีวีเวอร์
ไหนโทรศัพท์
Galaxy Note 9 นะคะคืออันเนี้ยจะเป็นโซนที่เราใช้ตัว S Pen ค่ะ มีความพิเศษตรงที่ว่าเป็นบลูทูธค่ะ เราสามารถถ่าย self portrait ได้ ผ่านการกดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ ดีมาก
เดี๋ยวขออนุญาตพี่คริสกับพี่พลอยใช้ตัวนี้ในการถ่าย
แดดฟิวอะ ปะสลับสลับค่ะ
ก็คือ มีแต่เฟซเหรอ หรือไง
เหมือนไอ้นั่นอะเหมือน wand ของแฮร์รี่พอตเตอร์อะสามารถทำได้ทุกอย่างถ่ายรูปปิ้งปังปิ้งปังสลับหน้าด้านหลังด้านข้างได้หมดเลยเปรี้ยวมาก
มีเป็นวิดีโอด้วย สวัสดีค่ะ นี่ห้องอะไรเอ่ย
ตรงนี้จะเป็น meeting room นะครับ ก็คือเราจะโชว์ว่าเรายังสามารถใช้ S Pen นะครับ เพื่อการบังคับในการใช้ PowerPoint
อ๋อ
สมมติว่าเราทำงานในคอมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็ไม่ต้องถือคอมไป แล้วก็ใช้อันนี้เป็น Presentation ได้
ใช่ครับ ไม่ต้องแบกโน้ตบุ๊กหนักๆเลย
บอกเลยนะคะว่ารูปทรงละเอียดมากและมีความเงา มีความเงาและมีความบางเบามากนะคะเปลี่ยนค่ะแต่อันนี้เป็นสีน้ำเงินที่ดู inspire มาจากท้องทะเลถัดไปค่ะเป็น S Pen แบบเวอร์ชันกดตรงนี้ได้เขาอธิบายว่ามันใหม่มากมันสามารถกดได้ เปลี่ยนค่ะ
อ๋อกระเป๋าคือถือไปเป็น prop เฉยๆค่ะเพราะว่าที่เหลืออยู่ในนี้
ใช่ คนเต็มเลย เหมือนเล่นอะไรตลกเลยหนึ่งสองสามโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวพี่ทำอะไรกันอ่ะ
เวลาส่องไปปุ๊บมันจะขึ้นเลยว่าอ๋อคุณกำลังถ่าย food คุณกำลังถ่าย portrait คุณกำลังถ่าย landscape อ่ะลองน้องพลอย
อ่ะไปลอนดอนก่อนนะคะ
ไป เอาไม่ใช่ฉันต้องถ่ายเธอ
ไม่ก็ไปถ่ายสิ
นี่ไงคะขึ้นหัวขึ้นคน
ลอนดอนจากบางกอกโพสต์นะรู้ยัง อ่ะแล้วหน้าน่ารัก
นี่
ดูเช็คหน้าด้วยเช็คหน้าด้วย
ครีเอทีฟถ่าย บุ้งถ่ายทั้งตัวเข้าใจคำว่าถ่ายทั้งตัวป่ะ
ไม่ อันนี้ซูม
ไม่คือทั้งตัวไม่เท่าไหร่แต่หน้าผ้าไม่เท่าไหร่แต่หน้า
อ๋อซูม ดูหน้าพลอย
เช็ค portrait
อุ้ยเป็นดอกไม้
นั่นแน่
เป็น telephone booth
อ่ะ ปิดซีนกาแฟอยู่ไหนวีหน่อยวีหน่อย
กาแฟอยู่ไหน
ถ่ายวิดีโอไหมกาแฟค่ะ
กาแฟอยู่ไหน
คุณซีน
คุณเจนกาแฟอยู่ไหน Wide selfie ค่ะแปลว่ากว้างขึ้นกว้างขึ้นกว่าเดิมกว้างอีก
เพราะมันจะสั่งบอกเลยว่าเอาลงหน่อยเอาขึ้นหน่อยเอียงหน่อยอย่างนี้
คือไม่ชอบถ่ายเซลฟี่เพราะอะไรรู้ป่ะจักแร้เอยคางเอยอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ ยากจังเลยอ่ะนี่นะคะ
อ๋อนี่ไง
เห็นไหมขึ้นใบไม้ขึ้นใบไม้แล้ว
business 100,000 ล้านอุ๊ยไม่รู้เลยว่าสีน้ำเงินเหลืองวันนี้ <laughs> อุ๊ยอุ๊ย
เขาบอกว่าฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่จะแก้ปัญหาของคริสเพราะเมื่อกี้คริสบอกเวลาเซลฟี่อะคริสเซลฟี่ไม่สวยเพราะไหนจะแขนเอยจักแร้เอยคางเอยอะไรแบบมันไม่ได้ใช่ปะเขาบอกว่านี่ค่ะ S10 เนี้ยกดตรงนี้ปุ๊บมัน snap ให้เลยก็จะหมดปัญหาคุณจะกอดอกก็ได้คุณจะเท้าเอวก็ได้คุณจะบิดแค่ไหนก็ได้
หนึ่งสองสามนี่ไงถ่ายแล้ว นี่พี่คริสถือ
ถือโทรศัพท์
อย่างนี้นะ
อ๋อแล้วปอยกดให้
อย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
กดให้พี่คริสอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอาทำไมมันกลับไปหาพลอยอ่ะ
ถ่ายฉันอยู่ไม่ได้ถ่ายพี่คริส
ทำไมอ่ะทำไมมันกลับไปอย่างนั้นอ่ะ
กดสองทีอยู่
อ๋อมันมีทริคอีก
เนี่ยดึงอ่ะกลับไปยัง
อุ้ยกลับมาแล้วอ่ะดึงอยู่ดีมันอ่ะ
เออ
กลับไปหามันแล้วอ่ะ ทำไมพลอยแบบแก่เขาไม่ดีขนาดเนี้ย
มันสูงมากคือใส่ส้นเกือบ6 นิ้วเหรอ นอกจากถ่ายอาหารเนาะ
สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปอาหารนะคะมันก็จะมีฟังก์ชันคนก็ขึ้นคนนกก็ขึ้นนกหญ้าก็ขึ้นหญ้าอันนี้ฟู้ดซึ่งคนไทยฮิตมากในการถ่ายรูปอาหาร นี่ไง ขึ้นเป็นช้อนส้อมเนี่ยค่ะยูเห็นไหมคะ แล้วอันนี้จะขึ้นเป็นใบไม้ไหม
นี่คือเป็นดอกไม้ มันมีไอคอนผีไหมคะมันมีไอคอนผีไหมคะถ่ายนิดเดียวสวยเลยถ่ายมั่วๆด้วย
แมวพลอยนี่ขึ้นมาแล้วพลอยมันขึ้นมามาดูเร็ว
มันมีกี่อันคะ
อันนี้จะเป็น scene organizer ทั้งหมด 20 ซีนครับ
ฮะ
จะแยกให้เลยว่า
มันฉลาดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ว่าเราถ่ายซีนแบบไหน มันก็จะคิดให้เลยว่าเราถ่ายแบบไหนเราปรับภาพให้
สุดท้ายเนี่ยก็จะได้ดูราคานี่ไง ดูราคาค่ะนี่ไงราคา
33,900 เฮ้ย
1,900
โอเคนะราคาดี
33,900คือราคาดีมากคือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดโทรศัพท์คือฟังก์ชันเยอะขนาดเนี้ยมันน่าจะแพงกว่านี้นะ
เออ แล้วซื้อได้ยังอ่ะ เขารู้อยู่แล้วว่าปลอมไป
หนึ่งสองสามจองได้แล้วค่ะจองได้แล้วค่ะจองได้แล้วค่ะวันนี้ที่เรามาเป็นวันที่10แล้วมันเปิดจองวันแรกแต่ว่าวันที่คุณดูอยู่เนี่ยคือวันที่17ถ้าคุณดูช้าน่าสงสารมากเลยค่ะเพราะว่าสิทธิพิเศษของคุณเนี่ยจะเหลือถึงวันที่21เท่านั้นเพราะ22ได้โทรศัพท์แล้วถ้าคุณจองวันนี้นะคะที่ Samsung Brand Shop นะคะคุณจะได้ voucher แล้วกันนะคะ
Voucher Samsung Cash
ในมูลค่า 6,000 บาท
ว้าว
6,000 บาทซื้ออะไรได้บ้างคะ
ตู้เย็นได้ไหม
ตู้เย็นซื้อได้
เอาได้
ไม่ตู้เย็นซื้อได้แต่ 6,000 บาทมันอาจจะไม่ cover ทั้งหมดไงแต่ซื้อที่
อ่ะโอเค
Samsung Shop ออนไลน์
ไม่เคยเข้าสิ
มีทุกอย่าง
ปลอมมากเอาไป
แล้วนอกจาก voucher มูลค่า 6,000 บาทแล้วนะคะพิเศษมากๆคือคุณต้องจองในช่วงนี้เท่านั้นนะจะได้ S Pen สี Limited Edition เป็นสี Lavender เมื่อกี้พลอยถามว่ามีสีอะไรบ้างสีน้ำเงินก็จะได้ปากกาสีเหลืองสี
มีสีอะไรบ้าง ไม่เอา
copper ก็ปากกาสี copper แล้วก็มีสีดำค่ะสำหรับคนที่แบบ
อาสีดำคลาสสิกหน่อย
คลาสสิก
Category นกนี่คือพวกที่แบบจีบใครแล้วแบบไม่ได้ปะก็นก
Category นกคือ category ที่จีบใครแล้วไม่ได้ครีเอทีฟถามตลกใช่ไหม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรบุ้งอะไร
อะไรอ่ะโอ้
นก